ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคน คลิปนี้นะครับ เราจะมาหาแต้มรวม2ตัวล่างกันนะครับ แต้มรวม2ตัวล่าง นะ มัน สูตรมันไม่ยากนะครับ ขนาดผมทำสูตรง่ายๆนี่ นะ ยังงงกันเลย นะครับ ผมอ่านคอมเมนต์แล้วสูตรอะไรมั่วๆเพิ่นว่า นี่เห็นไหมถ้าผมมาผมลงทีเดียวเลย เขียนอย่างเงี้ยผมลงทีเดียว3สูตร นะ ลงทีเดียว3สูตร พวกท่านก็งงของท่านเอง แต่ผมคิดให้ดูทีละสูตรละสูตรละสูตรนะครับ เดี๋ยวตอนหลังเนี่ย ผมจะเอาเปรียบหน่อยนะ ผมจะลงให้ทีละสูตร ทีละสูตร ทีละสูตร คนละคลิปละคลิปละคลิปนะครับ คือมันไม่ได้บวกเยอะนะไอ้เรื่องของเรื่องมันไม่ได้บวกเยอะ ผมก็เลยบวกสูตรนี้ให้ดูปั๊บ สูตรนี้ให้ดู เสร็จสูตรนี้ปุ๊บผมลงสูตรนี้เพื่อนะครับ ให้พี่น้องเนี่ยเทียบกันในใบเดียวเลยนะครับ ให้เทียบกัน ให้รู้ให้เห็นในคลิปเดียวใบเดียวนะครับ เพราะว่าสูตรของผมนั้นนะ มันไม่ได้บวกเยอะ นะ ถ้าเป็นบางสูตรเขาไม่สามารถทำได้เขาบอกว่าเข้ามาแล้ว36งวด25งวด แต่ผลที่บวกเขาใช้6ใช้แสนบวก หลักพัน3ครั้ง บวกหลักร้อยบนอีก3ครั้ง หน่วย1ครั้ง ไปบวกหลัก10ล่างอีก เอาไปบวกหลักร้อยอีก ได้เท่าไหร่ ให้บวก7คงที่นะ อันอย่างเงี้ย พวกคุณเคยย้อนดูหรือไม่ นะครับ เคยย้อนดูหรือไม่ถึง10งวด5งวด10งวดหรือไม่เพราะว่าคุณบวกเยอะขนาดนั้นเนี่ยพวกคุณคงไม่ได้ไปเช็คหรอกว่ามันเข้าจริงไหม นะครับ ย้อนให้ดูแค่2งวด หรือ3งวด โอเคเข้านะครับ แต่เอามาใช้จริงหาย เข้าเก็บเมฆ นะ แต่อันนี้ <coughs> ผมนะครับ ใช้ตัวเลขไม่กี่ตำแหน่งใช้แค่ตำแหน่งเดียว หรือว่า2ตำแหน่งบวกกันได้เท่าไหร่ก็ได้แค่นั้นนะครับ ก็ยังงงกันอีกนะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไง นะ อันนี้เป็น หลัก10คู่คี่มั้ง หลัก10กับหลักหน่วย หลัก10เป็นเลขคู่ หลักหน่วยเป็นเลขคี่ นะ ผมก็บวกหลัก10ให้ดูก่อนหลัก10นี่มันเป็นเลขคู่นะ 0 2 4 6 8 เสร็จจากเลขหลัก10ปุ๊บ ผมก็บวกเลขคี่ให้ดู หลักหน่วยนะ หลัก10เป็นเลขคู่ หลักหน่วยเป็นเลขคี่อย่างนี้นะ มีบางท่านก็บอกโอ้ยงง สูตรอะไรก็ไม่รู้สูตรมั่วๆนะ <coughs> ก็แล้วแต่นะ มาดูสูตรนี้กัน นะ ดูที่ว่าถ้ายังไม่เข้าใจอีกก็ไปเรียนมาใหม่ซะ นะ ใช้สองตำแหน่งนี้นะครับ เนี่ย แสนหมื่นสิบล่างแค่นี้นะครับ8บวก0 8บวก0ได้เลข8 8บวก9เท่ากับ17ได้เลข7นะตำแหน่งที่ได้คือตัวแรกตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมไม่ข้ามทีละ2และ4และอะไร7ก็ บวก1บวก1 7ลบ1ลบ1เข้าใจไหมไม่ใช่มาดูว่า8บวก0ได้8 8บวก9เป็น17เอ้าทำไมได้5อย่างงงนะ เนี่ยตำแหน่งที่ได้เนี่ยผมไว้ตรงกลางเราเพิ่ม2ลด2แค่นี้นะครับ ผลออกก็คือ7 9 7 9กี่แต้มก็6แต้ม นะครับ นะดูตำแหน่งที่มันมาด้วยว่ามันมาจะมาตำแหน่งใดนะเพราะนั้นเราก็ต้องวงไว้ก่อนนะครับ ต่อไปสองตำแหน่งนี้นะ บวกหลัก10ล่างแค่นี้เอง9บวก4เท่ากับ13ได้เลข3 3บวก7เป็น0 0อยู่ตรงกลาง0เพิ่มเป็น1เป็น2 0ลดก็เป็น9เป็น8นะ8 9 0 1 2เป็นเลข5ตัวนะครับเป็นแต้มรวม2ตัวล่าง ผลออกที่17นะครับ17ก็คือ8แต้ม เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ งวดต่อไปนะ สองตำแหน่งนี้9บวก8เท่ากับ17 7บวก1เท่ากับเลข8นะ8เป็น9เป็น10 8เป็น7เป็น6เนี่ย6 7 8 9 0นะครับผลออกที่60 60ก็คือ6แต้ม นะครับ60ก็คือ6แต้ม ต่อไปนะครับ2บวก0ได้2 2บวก6นะครับ2บวก0ได้2 2บวก6เท่ากับเลข8 8อยู่ตรงกลาง8เพิ่มเป็น9เพิ่มเป็น10 8 7 6นะเป็นเลข5ตัวนะครับ6 7 8 9 0ผลออกที่42 42ก็คือ6แต้ม42ก็คือ6แต้มนะครับ ต่อไป5บวก3เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ12 2 3 4 2เป็น1เป็น0 0 1 2 3 4ผลออกที่31นะครับ31ก็คือ4แต้ม ต่อไปนะครับ5บวก1เป็น6 6บวก3เท่ากับเลข9 9เพิ่มเป็น0เป็น1 9ลดเป็น8เป็น7ผลออกที่89นะ89ก็คือ7แต้มนะครับ89ก็คือ7แต้ม ต่อไป4 4บวก3เป็น7 7บวก8เท่ากับ15นะได้เลข5 5เพิ่มเป็น6เป็น7 5ก็เป็น4เป็น3 3 4 5 6 7นะครับผลออกที่2 1 2 1ก็คือ3แต้ม ต่อไปนะครับ3บวก6เท่ากับเลข9 9ไปบวก2เท่ากับ11ได้เลข1 1เพิ่มเป็น2เป็น3 1ลดเป็น0เป็น9ผลออกที่46นะครับ46ก็คือ10แต้มเลข0นะครับ ต่อไป4บวก0เท่ากับเลข4 4บวก4เท่ากับเลข8 8อยู่ตรงกลางนะครับ8ก็เป็น9เป็น10 8ก็เป็น7เป็น6 6 7 8 9 0 6 7 8 9 0ผลออกที่28 28ก็คือ10แต้มนะครับเลข0ต่อไปนะครับ0บวก9 0บวก9ได้9 9ไปบวก2เท่ากับ11ได้เลข1 1เพิ่มเป็น2เป็น3 1ลดเป็น0เป็น9 9 0 1 2 3ผลออกที่94นะครับ94ก็คือ3แต้ม ต่อไปนะครับ1บวก9เป็น10ได้เลข0 0บวก9เท่ากับเลข9นะ9บวก1เป็น10 10บวก9เท่ากับ19ได้เลข9 9ให้อยู่ตรงกลาง9เพิ่มก็เป็นเลข0 1 8 7 7 8 9 0 1ผลออกที่37 37มันก็คือ0แต้ม นะครับ37ก็คือ0แต้ม ต่อไปนะครับ6บวก0 6บวก0ได้6 6บวก3เท่ากับเลข9นะครับ9เพิ่มเป็นเลข10ก็คือ0เลข0เลข1ลดก็เป็น8เป็น7นะแต้ม7 8 9 0 1นะครับ งวดที่จะถึงนะแต้มรวม2ตัวล่างนะครับแต้ม7 8 9 0 1ทีนี้ตำแหน่งที่มันมานะครับสังเกตจาก ตำแหน่งที่เราบวกได้ตัวแรกเนี่ย ก็คือตำแหน่งนี้ เห็นไหม ก็คือ8บวก0เป็น8 8บวก9เท่ากับ17แถวกลางนะครับเขาจะไม่มาเลยนะได้7ไม่มาได้0 0ก็ไม่มานะแถวกลางเนี่ยเขาจะไม่มาเลย นะครับ เพราะฉะนั้นไม่น่าจะใช่แต้ม9ไม่น่าจะใช่งวดนี้นะ แล้วก็ ถ้า เราจะใช้มันก็ แล้วตำแหน่งนี้ มา2ครั้งนะตำแหน่งนี้ มาตั้งแต่งวดแรกๆแล้วก็ไม่มาแล้วก็มางวดนี้ นะครับ แล้วก็ยังไม่มาแล้วก็ตำแหน่งนี้นะครับเพิ่งมา งวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ ตำแหน่งนี้ เนี่ย เขาจะไม่มาเลย แล้วเพิ่งมางวดเมื่อกี้นี่แหละงวดที่ผ่านมานะมันเป็น0แต้มนะครับ ถ้าเกิดว่า เราจะเน้น นะมันก็ต้องเป็นอยู่ที่ แต้มตัวนี้ กับตัวนี้ นะครับ ว่าตัวนี้ก็มาครั้งหนึ่งแล้ว0แต้มก็ไม่น่าจะมาอีก หรือใครจะเอาทั้งหมดก็ได้ นะครับ แต่คิดว่าเน้นที่แต้ม178นะ178ไปชนกับของ พี่น้องเองไหมชนกับอาจารย์ท่านอื่นไหม1178นะครับ หรือว่าใครบวกได้แต้ม0แต้ม0มันก็อยู่ในแต้มอยู่แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องจะไปพิจารณากันอีกทีนึงนะครับผมก็บวกให้ดูแล้วนะครับตำแหน่งที่มันมา <coughs> มันจะมาตำแหน่ง ไหนเยอะกว่ากันตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งที่ลดมาเนี่ย ถ้าเป็นบางอาจารย์มันก็จะลบ4ไปเลยนะ8เพื่อให้มันกระชับมันก็จะ8ลบ4อย่างนี้8ลบ2 8ลบ2นะครับเหลือ6อย่างนี้2บวก2เป็น4อย่างนี้ นะครับเพื่อให้แต้มมันกระชับเข้านะ ถ้าทำอย่างนั้น โอกาสหลุดมันก็มีเพราะว่าตำแหน่งนี้มันมาเข้าอีกอยู่ตรงนี้อีกนะครับ นั่นแหละอย่างที่ถ้าจะเอาน้อยตัวนะครับ ถ้าจะเอาน้อยตัวจริงๆมันก็ ต้องวัดใจ นะวัดใจ ท่านจะเอาแต้ม7หรือเปล่าเอาแต้ม1หรือเปล่า นะครับเอาแต้ม7หรือแต้ม1ลองแต้ม8ไปอย่างนี้นะครับเป็นแต้มรวม2ตัวล่าง เป็นแต้มรวม2เดี๋ยว ผมไปดูเลขล่างก่อนเลขล่างผมลงไปให้แล้วนะครับ ว่า นี่ดูก่อนตัวไหนมันเข้าแต้มมา แต้มเขียนใส่ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ดูที่มันจะ แต้ม7 8 9 0 1นะครับแต้ม7 8 9 0 1ส่วนตัวนะครับ ดึงแต้ม7กับแต้ม1ลอง8นะครับถ้าเป็นแต้ม7นะครับ ก็คือตัวนี้เพราะว่าหลัก10เราเป็นเลขคู่6 1มาไม่มาไม่รู้นะครับแต้ม8ก็คือ7 1เป็นเลขคี่ๆทั้งหมด นะถ้าเกิดมันออกคี่ๆอีก แต้ม9 8 1นะครับ แต่ไอ ตามที่ดูแล้วนะ ไอตำแหน่งนี้มันไม่ค่อยมานะครับ แล้วก็9 1แต้ม0นี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง แต่ไม่ใช่74นะอาจจะเป็น47นะครับ อันนี้ผมจะวงแต้มไว้ก่อนแล้วกันนะ ที่มันเข้าแต้มนะ มันก็เข้านะเนี่ย8 3 8 8 3ต้องเป็น8 3ว่าหลัก10 10คู่ หน่วย ที่นะแต่ว่า เราก็ต้องกลับด้วยนั่นแหละ ถือหวยนะ มันไม่มีอะไรแน่นอนมันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับตามที่บวกมันก็เดินดีมันไม่เข้า นะแต่เราเอามาใช้แล้วมันจะเข้าไหมไอ้หลัก10คู่คี่นี่ ของเราใช้จริงมาแล้วนะครับมันไม่ได้ อะไรมากมายใช้แค่หลักร้อยครั้งที่4ทำนะครับ หลักร้อยครั้งที่4งวดนี้มันออก408นะครับ นี่หลักร้อยครั้งที่4ก็คือครั้งนี้ นะครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4มันเป็นเลขคู่เพราะฉะนั้นหลัก10ล่างน่าจะเป็นเลขคู่นะครับ ก็จากที่เป็น38ก็น่าจะเป็น83อย่างนี้นะ เข้ามันก็เข้าแต้มทุกแต้มทุกตัวนะเนี่ยไม่เข้า75นะ75ไม่เข้าแต้ม2ที่เหลือนี่แต้ม8แต้ม9อ่ะวงไว้แล้วกัน นี่ นะ เอาเฉพาะตัวที่วง นะครับ5141มันไม่เข้าแต้มมันก็จะเหลือน้อยลงมาอีกนะ7เหลือ1 2 3 4 5 6 7 8เหลือ9ชุด นะ ไอ้10คู่คี่นี่ก็ ถ้าเกิดมันไม่แน่นอนเกิดมันหลุดเราจะเล่นแต้มหรือเปล่าหรือว่ายังไง นะก็ลองดู นะอันนี้ก็คือวิธีตัดวิธีคัด ของผมแล้วแต่พี่น้องนะครับมีดับมีเด่น อะไรออกมา คัดเอาอีกทีหนึ่งน่าจะติดให้เห็นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น เดี๋ยว เด่นล่าง2ตัวบน เรามาดูชุดโครงสร้าง ดูจากชุดโครงสร้าง47นะครับ เป็นแต้ม1 38แต้ม1แต้ม9แต้ม8อย่างนี้มันอันนี้เป็นชุดโครงสร้าง นะ มั่นใจมาแน่นอนนะครับ1 ถึง 2ชุด มาทั้งบนทั้งล่าง หรือมาบนหรือมาล่าง อันนี้ ผมก็ยอมรับนะครับว่ามันเป็นตัวเลขวงกว้าง แต่ท่านซื้อยังไงก็ได้นะครับ อย่าให้หลุดจากพวกนี้ คือผมไม่ได้ให้ซื้อทุกตัวนะครับ ซื้อยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในกรอบเนี้ยพี่น้องอาจจะมีโอกาสถูกถึง 99% นะ ผมมั่นใจผมลงให้ทุกงวดแหละไอสูตรตัวนี้นะครับ ก็ปีที่แล้วนี่หลุด2ครั้งปีนี้ยังไม่เคยหลุดเลยนะมันเป็นสูตรระยะยาวมันหลายตัวจริงแต่มันก็เป็นสูตร ระยะยาวนะให้ซื้อยังไงก็ได้ให้ตัวเลข มันอยู่ภายในนี้นะครับอย่างท่านบางท่านอาจจะชอบ อะไรอ่ะ1 2 3 4อาจจะชอบ79อย่างเงี้ย79มันไม่มี นะ ก็น้อยๆซื้อน้อยๆลงนะ78อย่างเงี้ย7มันมีอยู่แต่มันไม่ถึง นั่นนะครับมี1 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 7 8 7 9อะไรมันไม่มีนะวันนี้มันก็ต้อง ลดน้อยๆลงมาอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ให้แคปหน้าจอนะ หวยออกค่อยมาคุยกันว่ามันจริงอย่างที่ผมพูดไหม นะครับ จะ โอเคเนาะ ถ้าเอาตามแต้มมันก็เหลือ9ชุด9คู่ชุดนะครับ มันก็แล้วแต่คนชอบนะ61ผมว่าสวยอยู่นะ61 81อย่างนี้61 81ถ้า1มานะ อันนี้ผมจับ1กับ7นะครับ อันนี้ถ้า1มามันจะเป็น1ประมาณนี้ ถ้า7มามันก็จะเป็น7ประมาณนี้ แต่7 5นี่ก็จับไว้ถ้ามันไม่เข้าแต้มก็ไม่น่าใช่นะครับ หรือแต้มจะหลุดมันก็ไม่มีใครรู้นะอันนี้เป็นสูตรเด่น นะครับ3กับ8มาตัว1กับ7มาตัว5กับ7แล้วไอ้8 5 5 8มัน ก็ไม่น่าใช่นะครับ นี่ ถ้ามันเป็นขี้ออกหมดอีกก็5 3 3 5 8แต้ม นะแต่ ตำแหน่ง8นี้มาแค่2ครั้ง ถ้าจะเป็น <coughs> อันนี้มันน่าจะเป็น4 7 7 4ก็คือแต้ม1หรือว่า3 8หรือว่า8 3แต้ม1ถ้าแต้ม7ก็คือ6 1ตัวเดียวนะครับแต้ม7ถ้าจะวัดใจเอาตัวนี้นะเพราะตัวนี้เขาจะมาบ่อยกว่าเพื่อนเนี่ยตัวนี้ นะครับ โอเคให้พี่น้องไปพิจารณานะครับมีความคิดเห็นว่ายังไง และหรือ จะเอาสูตรไหนต่ออีกไหม เอาแต้มอะไรอีกไหมก็ว่ากันแล้วก็เอาไปชนกับของพี่น้องเองหรือชนกับอาจารย์ท่านอื่นดูมีตัวไหนชนก็ถ้าใครอยากวัดใจก็โอเคนะครับเอาไปลองดูนะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ